อ่าหลังจากวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะกลับกรุงเทพรู้สึกยังไงครับที่ฝึกจบแล้ว
รู้สึกดีใจครับผมแบบพ่อแม่อยากให้ให้เรียนนักศึกษาวิชาทหารครับรอดอ ซึ่งเราก็เรียนจบ เป็นที่เรียบร้อยให้กับพ่อแม่แล้วภูมิใจแล้ว
สุดยอดครับ
ครับผมครับ
ครับรู้สึกยังไงกับที่เราฝึกจบแล้ว
โอ้ผมรู้สึกว่าตอนแรกนะที่ผมคิดนะคือจะเหนื่อยแน่นอนแบบ
ครับ
ไม่คุ้มแน่นอนครับที่มาแต่แบบแต่พอได้มาใช่ไหมเราได้รู้เรียนรู้เรื่องการแบ่งปันได้การเจอเพื่อนใหม่
ครับ ครับ
ผมเจอเพื่อนใหม่เยอะมากเลยนะครูแบบ
อ่าได้เพื่อนเยอะเลย
ได้เพื่อนเยอะมากถึงแม้ว่ามันเป็นแค่สี่วันแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบมันได้เห็นถึงความอบอุ่นของแบบ
ครับ อ่า
คนความแปลกหน้าของคนครับ
ครับ
สุดท้ายแล้วถ้าสมมติเราอยู่ในความลำบากด้วยกันอ่ะ
ครับ
เราจะมาช่วยเหลือกันเราจะมันจะสร้างความอบอุ่นขึ้นมา
อ่า
ก็สุดท้ายนี้ถ้าผมอยากจะบอกเพื่อนๆนะว่าไม่ต้องกลัวเรื่องเขาชนไก่เว้ยมองมันเป็นแค่แบบประสบการณ์ที่แบบจะสร้างสิ่งดีๆจะสร้างอะไรคุณค่าอะไรสักอย่างอ่ะผมเชื่อว่าทุกคนต้องได้แน่นอนเว้ย
ครับ ครับ อ่าสุดยอดมากครูก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับนักเรียน
ครับเช่นกันครู
ครับครับ
กินเบียร์นะฮะครับ
ครับผม
ครับ
ไปเจอกันครับนักเรียน
บ๊ายบาย